โอ้ร้านข้าวมันไก่นะครับ เฮียตี๋นะครับสงกรานต์ก็ไม่หยุดนะฮะตอนนี้ขยายร้านนะครับมีธุรกิจก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับที่ซอยรางน้ำนะครับ วันนี้ขายดีจัดนะครับเที่ยงก็หมดแล้วนะครับปกติจะหมดประมาณบ่ายสองนะครับประมาณบ่ายสองวันนี้ลูกค้าก็เต็มร้านอย่างที่เห็นนะครับเรามาดูรีวิวกันนะครับ ครับขายดีมากครับร้านนี้อร่อยมากราคาไม่แพงครับให้เยอะมีทั้งนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ วันนี้เราก็จะกินข้าวมันไก่จานสุดท้ายนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวนี้เราจะกินน้ำซุปจานใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่าเขาก็ใกล้จะปิดร้านแล้ว
จัดไปเซ
<laughs> จริงๆต้องเอามาจริงๆต้องเอามาเพิ่มมาเนี่ย
พี่ให้เหลือเวลาพักมั้งเหอะ นั่งนอนห้าชั่วโมง
<laughs> จริงดิ
หมดแล้วจ้า
เอาไก่ต้มไหมอ่ะ
ข้าวไม่เหลือแล้วเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวเมนูเดียวพี่เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวนะข้าวหมดนะ
ครับขายดีครับก๋วยเตี๋ยวยังมีนะครับ จานละสี่สิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ตอนข้าวมันไก่ทอดนะครับมีที่ร้านข้าวมันไก่ตอนป้านงค์นะครับหรือข้าวมันไก่เฮียตี๋นะครับ นอกจากข้าวมันไก่นะครับตอนนี้เรามีเมนูใหม่นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับแล้วก็บะหมี่นะครับ เอ๊ะตีนไก่มีด้วยหรือเปล่าฮะโอ้ตีนไก่ก็มีข่าวหน้าต้องมาลองซะแล้ว โอ้โห แข่งกับร้านฝั่งนู้นได้แล้ว
ไม่ได้แข่งพี่ไปแข่งเขาได้ไงล่ะ
<laughs> หยอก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  หยอกหยอก
แข่งกับตัวเองนะ
ไอ้ยาไม่ได้แข่งกับใครนะครับร้านข้างๆก็จะมีเป็ดนะครับเป็นร้านเป็ดตอนนี้จะเป็นร้านไก่นะครับถัดไปจะเป็นร้านเป็ดนะครับ ก็จะอยู่ติดกับบ้านบาร์นะครับพิกัดติดกับทาง King Power นะครับแล้วก็ตรงข้ามกับ Oasis นะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ทอดกระดูกไก่เพียบเลยนะฮะ
ได้จ้ะ
ตอนนี้เราบริการตัวเองนะครับ
อร่อยมาก ยี่สิบเนาะครบนะ
เอาอะไรดี
ไก่ได้ตะกี้น่าจะเอา
ตัวนี้เกือบหมดแล้วนะฮะตัวนี้
ลืมเลยครับ
ครับเมนูใหม่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับส่วนน้ำดื่มบริการฟรีนะครับ มาแล้วนะครับข้าวมันไก่ของเรานะครับ น่ากินแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นกระดูกพิเศษนะครับแถมมาช่วงปิดร้านนะครับ บรรยากาศยามเที่ยงวันนี้นะครับสิบหกเมษายนนะครับ อันนี้เฮียตีโปรโมชั่นนะครับแถมเนื้อติดมันมาให้อีกนะครับเป็นเนื้อตุ๋นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ งานนี้อิ่มอร่อยแน่ๆเลยครับเวลากินจะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ วิ่งไปตอกบัตรก่อนดีไหมเนี่ย วิ่งไปตอกบัตรก่อนเราค่อยมากินดีไหมเนี่ย
ตามไปแล้ว
十点半，那时候还有时间。
十点退房了是吧？
对啊。
บรรยากาศสถานที่จริงนะครับ นี่เป็นมื้อเที่ยงนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันสุดท้ายนะครับ วันนี้เฮียตี๋ขายดีจัดนะครับ เพราะว่าร้านอื่นๆก็เขาปิดกันเยอะนะครับ ก็จะเหลือแต่ร้านนี้นะครับเห็นบอกเทศกาลสงกรานต์ก็ไม่หยุดเลยนะฮะ กินต่อแล้วนะครับ อิตาดากิมัส